โอเคครับ ก็เดี๋ยวมา คลิปนี้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องท่อนิดนึงเอาตามความเข้าใจของผมแล้วก็เอาตามที่ผมเคยสัมผัสงานทำงานมาแล้วกันนะครับก็ถ้าไม่ตรงกับสูตรใครก็ขออภัยด้วยกัน นะอันนี้ผมจะมาอธิบายตามความเข้าใจแล้วก็ตามสิ่งที่ผมเคยผ่าเคยทำมาอย่างเช่นเรื่องท่อ นะ ก็เดี๋ยวผมบอกก่อนท่อนะครับอันนี้ที่ผมถือเนี่ยมันเป็นท่อผ่าของ จริงๆแล้วมันเป็นท่อเดิมนะครับแล้วก็ผมรับงานมาอันนี้ก็ส่งมาผ่าให้เป็นสเปค58ชัก3นะครับรถคาบูนะครับรถคาบู เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องคอท่อใส่กับไส้ท่อแล้วกันนะครับ คอท่อกับไส้ท่อนะครับไส้ท่อตัวเนี้ยนะ มันเป็นสแตนเลส38มิลนะครับ38มิลเห็นไหมไม่รู้ นะครับ38มิล นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมต้องใช้38แต่ว่าคอท่อเนี่ยถ้าเป็นสเปคที่ผมจัดเองนะผมจะใช้อยู่ประมาณ30นะครับแต่นี้มันจะเป็นรถคาบูก็28ได้อยู่นะครับ28ได้ เดี๋ยวอธิบายเลยแล้วกันนะครับไส้ท่อนะครับ ท่อเนี่ยคันนี้มันเป็นรถมีชักนะครับ คันนี้ครับมันเป็นรถมีชัก ซึ่งคอท่อ28เนี่ยผมมองว่ามันเล็กไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่สำหรับในรถคาบูนะครับ รถคาบูเนี่ย ถ้าคอท่อที่ใหญ่เกินไปก็ วิ่งยากเหมือนกันวิ่งเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่ารถหัวฉีดเนี่ยมันจะกินคอท่อได้เยอะกว่าพูดง่ายแต่ว่าเรื่องนั้นเดี๋ยวขอผ่านไปก่อนผมจะพูดอธิบายเรื่องทางเดินไอเสียก่อนแล้วกันนะ ทางเดินไอเสีย ซึ่งท่อเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับมันจะมี2แบบ สองแบบนี้คือมันจะเป็นท่อที่มีลักษณะท่อนอนแบบนี้นะครับ ลักษณะท่อนอนก็คือมันจะเป็นพวกท่อ125บังลมแล้วก็125ตัวเก่านะครับตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะท่อนอนประมาณนี้นะครับประมาณนี้ มันจะมีองศากระดกแค่นิดเดียวนะแต่ว่านะครับ ซึ่งในท่อของ110เนี่ย มันจะเป็นท่อประมาณนี้ ซึ่งช่วงนี้มันจะกระดกเยอะท่อนะมันจะกระดกเยอะแต่ว่ากระดกแล้วมันมีผลยังไงเดี๋ยวผมค่อยอธิบาย นะครับซึ่งในรถ125เนี่ยรถที่ขึ้นชักเนี่ยรถที่มีกำลังอัดเยอะๆเนี่ยผมจะใช้เป็นท่อนอนแบบนี้คือผมจะใช้เป็นวิธีคิดของผมนะ คือท่อเนี่ยถ้ากระดกเยอะมันจะคลายช้านะถ้ายิ่งกระดกเยอะจะคลายช้าซึ่งคอท่อซึ่งท่อ125เนี่ย คอท่อ28มา แล้วก็ไส้ท่อเป็นไส้ท่อ38มิล ซึ่งการคายไอเสียเนี่ยเวลาคายเนี่ยนะครับคอท่อที่เป็นท่อนอนเนี่ยพอคายมันจะคายไวนะครับคายไวแล้วก็คายแล้วคายออกหมดนะ ซึ่ง เราจะมีสูตรนะฮะไม่ใช่เรานะคือตัวผมเนี่ยมันอย่าเรียกว่าสูตรดีกว่ามันเรียกว่าเป็นวิธีการแก้ทางดีกว่า นะแก้ทางเนี่ยโดยการที่ถ้าคอท่อเล็กลูกใหญ่กำลังอัดเยอะคายไม่ทันนะฮะคอท่อเล็กฟังดีๆนะครับคอท่อเล็กลูกใหญ่ชักยาวนะครับคายไม่ทันผมจะใช้วิธีการแก้ทางโดยการใช้ใช้ไส้ท่อเนี่ยให้มันใหญ่ นะเพื่อให้คายทัน นะเพื่อให้คายทันแล้วก็กลับกันอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้ารถเนี่ยที่มีกำลังอัด น้อยๆนะครับกำลังอัดน้อยๆเนี่ยคอท่อเล็ก ก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้ากำลังอัดน้อยไส้ใหญ่ มันก็วิ่งไม่ออกอีกช่วงท้ายวิ่งเหนื่อยมันเหนื่อยแน่นอนนะครับช่วงท้ายเนี่ยรอบท้ายเหนื่อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย มีวิธีการแก้ทางก็คือเราไปเปลี่ยนไส้ให้มันเล็กนะเปลี่ยนไส้ให้มันเล็กลงมาประมาณ2 มิล 4 มิลอันนี้ก็แล้วแต่นะใครจะเลือกลองใช้ดู มันอยู่ที่ลูกกำลังอัดช่วงชักนะ ช่วงชักแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้ผมจะข้ามไปเป็นของพวกปลาวาฬแล้วก็เป็นพวกของ110กับวิธีการเลือกท่อ ถ้าเป็นรถเดิมๆนะฮะถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยสั่งท่อหรือว่าไปซื้อท่อหรือว่าไปเลือกท่อเองที่ร้านเนี่ย ถ้าเป็นรถเดิมๆหรือว่าเป็นรถที่ขึ้นลูกไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเป็นรถที่มีช่วง กำลังอัดน้อยๆนะ อยากให้เลือกท่อที่มันมีช่วงกระดกเนี่ยของท่อนะกระดกให้มัน มากกว่าของเดิมสักนิดนึงแล้วก็คอท่อพยายามอย่าเลือกให้มันใหญ่เกินไปนะครับอย่าเลือกให้มันใหญ่เกินไปเพราะว่าเลือกให้มันใหญ่เกินไปเนี่ยเวลาที่กำลังอัดน้อยๆเนี่ยเวลาคายเนี่ยมันจะคายทิ้งหมดนะแล้วก็ไส้นะไม่ต้องเลือกให้มันใหญ่เกิน อย่างคอท่อเนี่ยท่อเนี่ยมันเป็นสเปคของ59ชัก5นะ ประวานแล้วก็เป็นพวก4วาล์ว110ก็ใส่ได้นะช่วงพวกนี้นะ ก็มีผลสำคัญมากสำหรับท่อนะฮะบางคันเนี่ยไล่เกือบตายนะฮะเปลี่ยนท่อใบเดียวรู้เรื่องนะครับรู้ผลนะครับ ก็ง่ายๆเลยสำหรับท่อใบนี้ที่ผมเอามาผ่า นะสรุปง่ายๆเป็นสเปคนะครับสเปคก็คือ58ชัก3ซึ่งค่อนข้างที่มีกำลังเยอะผมก็จะแต่ว่ามันเป็นรถคาบูนะมันเป็นรถคาบูก็คือผมจะแก้ทางนะฮะโดยการที่ คอเล็กใช้ไส้ใหญ่นะก็จะช่วยได้จะช่วยได้แต่ถ้ากำลังอัดน้อยนะฮะคอเล็กไส้ใหญ่ก็วิ่งไม่ได้นะถ้าคอเล็กแล้วก็ต้องลดขนาดปลายมาด้วยนะลดถึงจะวิ่งได้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่อัตราเร่งก็จะดีขึ้น แล้วก็แถมอีกเรื่องแล้วกันนะอีกเรื่องนึงก็คือ รถ คาบูกับรถหัวฉีดเนี่ยมันจะกินขนาดคอท่อไม่เท่ากันนะเนื่องจากรถหัวฉีดเนี่ยจะกินเยอะกว่าจะกินจุกว่านะครับสำหรับรถที่มีรถที่เป็นรถหัวฉีดเนี่ยมันจะสามารถกินคอท่อได้เยอะกว่า นะกินคอท่อได้ใหญ่กว่าเพราะว่าเนื่องจากรถเนี่ยรถหัวฉีดมันสามารถปรับจูนองศาไฟได้นะฮะปรับจูนองศาไฟได้สามารถให้จุดระเบิดก่อนศูนย์ใต้บนได้หรือหลังศูนย์ใต้บนได้นะฮะหรือว่ามันอยู่คือพูดง่ายๆว่าคนจะจูนไฟอ่อนไฟแก่ได้ซึ่งคนที่ชอบจูนไฟแก่ๆกำลังอัดน้อยๆเนี่ย สามารถเพิ่มคอท่อให้มันใหญ่ขึ้นได้ ให้รถให้เครื่องเนี่ยมันเอาคอท่อได้อีกปลายท่อก็เช่นกันนะฮะ อันนี้สำหรับเรื่องการจูนกับเรื่องการดูคอท่อเนี่ยผมขอเป็นคลิปต่อไปกันนะอันนี้ก็อาจจะพอเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวต้องรีบไปผ่าท่อส่งให้เขาอีกนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะฮะช่อง YouTube ช่างจ๊อยพระราม2แล้วก็ ทางเพจนะตอนนี้ผมก็เริ่มหันมาทำเพจแล้วด้วยนะฮะฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะฮะ ก็ไปก่อนนะเจอใหม่คลิปต่อไปแล้วกัน ไปแล้ว